สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์ยันมารุ่น EF สามห้าสอง T Lx ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สามสิบห้า แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราพี่สีแดงแรงฤทธิ์รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF สามห้าสอง T Lx นะคะ ตัวนี้มาพร้อมชุดใบมีดดันดิน่านะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดิน่าค่ะ และด้านหลังนะคะ เรามีผานไถให้หนึ่งพวงนะสำหรับคันนี้ค่ะ ด้านหลังจะมีผานไถให้หนึ่งพวงนะคะ เรียกว่าพร้อมใช้ พร้อมไถ พร้อมดันกันเลยค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรานะคะ สภาพสวยๆ ยางงามเดิมคู่ตัวทั้งสี่เส้นนะคะ คันนี้ตัวยางนะคะ ยางหลังเป็นยางเดิม อ๋อ ส่วนยางคู่หน้าคันนี้หนูจัดยางใหม่ใส่ให้นะคะ กับรถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF สามห้าสอง T Lx คันนี้ค่ะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินาและผานไถราคาเพียง สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ค่ะ แทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF สามห้าสอง T Lx คันนี้ สามสิบสอง เอา สามสิบห้า แรงนะคะ ตัวเครื่องเป็น สาม สูบนะคะ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้เช็คเรียบร้อยค่ะ คันนี้นะ แบตเตอรี่เป็นแบตใหม่นะคะ ใส่ชุดท่อปลายไทเทให้เรียบร้อย หล่อลั่นพร้อมลุยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวดูชั่วโมงทำงานกันก่อนนะคะตัวนี้ค่ะ ชั่วโมงทำงานนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ เก ก้าร้อยแปดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ รถสวยทำงานน้อยนะคะ เก้าร้อยแปดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ ระบบเกียร์นะคะ เกียร์หลักนะ แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัยนะคะ ขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัวค่ะสำหรับคันนี้นะ รถสภาพสวยๆ ยางคู่หน้าจัดยางใหม่ ยางคู่หลังเป็นยางเดิมนะคะ พื้นตัวสวยๆค่ะ ด้านท้ายงามๆนะคะ พี ที โอ พร้อมปั่นเลยค่ะ เกาะตัวตัดหญ้าเกาะตัวโรตารี่จกหมุนได้เลยนะคะ กับสินค้าใหม่ของเราคันนี้ค่ะ แทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF สามห้าสอง T Lx นะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดเดินดินนะแล้วก็ผานไถ ราคาเพียง สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่กำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ